สวัสดีค่ะทุกคน หลังจากพี่หวานได้หายไปหลายมื้อแล้ว เพราะว่าบ่ค่อยสบายกะ ก็เริ่มดีขึ้นจักหน่อย แต่ก็ยังบ่ดีเท่าที่ควรเนาะค่ะเนาะ แต่ก็คิดถึงทุกคนก็เลยเออ มีเมนูอาหารที่พอเฮ็ดได้ทำได้ก็เลย พยายามมาเฮ็ดให้ทุกคนเบิ่ง มื้อนี้จะเป็นผัดเผ็ดไก่ค่ะ ผัดผัดเผ็ดพริกแกงเนาะค่ะเนาะ ก็เลยเออเดี๋ยวจะมาให้เบิ่งว่ามีวัตถุดิบมีหยังแหน่ นี่ก็มีไก่น่องไก่อกไก่อะค่ะ จะมีส่วนผสมของหนังไก่มันไก่ผสมเข้ามานำเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็จะมีผักมีแครอทมีถั่วค่ะ เอาตามที่ที่พี่สไตล์พี่หวานใจก็คือในตู้เย็นที่เฮามีแล้วก็มาดัดแปลงเอา มีกระเทียม มีน้ำมัน มีพริกแกง มีต้นหอม เกลือ น้ำปลา ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส แล้วก็น้ำตาลเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าการทำของของพี่หวานใจนี่ จะอาจจะบ่คล้ายๆกับสูตรของทุกคนที่เฮ็ดมา เพราะว่าจะเฮ็ดให้เบิ่งว่ามันแตกต่างกันแบบใด แล้วเป็นหยังเราจะต้องเฮ็ดแบบนี้นะคะเนาะ ว่าสังเกตว่าทุกคนเห็นบ่นี่ คือไก่เนี่ย เนื้อไก่เนี่ยมันจะมีมันมีหยังกับเวลาเราไปผัดนะ มันมันก็จะออก มันไก่ก็จะออกหลายเกินไป พี่หวานใจก็เลยจะอ่าผัดไก่ก่อน ผัดไก่ใส่น้ำมัน เอ่อ ผัดไก่ใส่กระเทียมเพื่อเอา คือคล้ายๆว่าลวนเนื้อผัดเนื้อให้มันให้ให้สุกก่อน แล้วก็เอาน้ำมัน แล้วก็เฮ็ดให้หนังไก่กรอบนำจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ ก็เลยเออเดี๋ยวจะให้ทุกคนเบิ่งว่าเฮ็ดจั่งใด แล้วจั่งค่อยเอามาผัดรวมใส่พริกแกงอีกเทื่อหนึ่ง มันก็อาจจะเป็นขั้นตอนที่บ่บ่คือกับทุกท่านที่สูตรของทุกคนเฮ็ด แต่ว่าอ่าก็พยายามดัดแปลงว่าสิเฮ็ดจั่งใดให้น้ำมันไก่ให้มันออกมันหยังแบบบ่ต้องมีน้ำมันหลายเวลาเราผัด แล้วก็เวลาเราผัดไก่โดนเกินไป มันก็สิเฮ็ดให้เนื้อไก่น่ะแข็งจั่งซี้นะคะ ก็เลยแบบกว่าไก่จะสุกกว่าอ่าผักจะสุก มันก็เฮ็ดให้เนื้อไก่แข็ง เราก็เลยจะเฮ็ดแยกแบบแยกผัดซะก่อนนะคะเนาะ โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาทำตามขั้นตอนที่เฮ็ดเลยล่ะค่ะ มาค่ะทุกคน เรามาเริ่มการผัดกันเลยเนาะ ก่อนอื่นก็เปิดไฟเนาะค่ะ ไฟก็จะประมาณปานกลาง บ่ต้องใช้ไฟแรงปานใด แล้วก็ให้หยอดน้ำมันพืชลงจักหน่อยเพื่อในการผัดเนาะค่ะเนาะ หยอดนิดเดียวบ่ต้องหยอดหลายนะคะ ประมาณนี้ สังเกตนะคะว่าต้องใส่ อ่า ถ้าเราใส่ตะหลิว ตะหลิวเป็น ตะหลิวสแตนเลสนะมันจะมันจะ เวลาเราใส่กับกระทะเทฟลอนนี่มันจะเฮ็ดให้ตัวเคลือบกระทะนี่มันหลุดออกแล้วมันจะเฮ็ดให้กระทะหมดประสิทธิภาพในการทำงานแล้วก็เป็นอันตรายต่อสุขภาพ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ในการเราทำข้ามอาหารเราก็ ต้องต้องเบิ่งนำเด้อค่ะว่ามันสมควรใช้ในลักษณะแบบใด เพื่อรักรักษาหม้อรักษาวัสดุอุปกรณ์ในการเฮ็ดครัวของเรานำแล้วก็สามารถใช้ได้โดนนำเนาะค่ะเนาะทุกคนเนาะ นี่ค่ะเดี๋ยวก็จะปล่อยให้น้ำมันร้อนจักหน่อยแล้วเราก็จะนำไก่มาลวนเลยเนาะค่ะเนาะ ใส่กระเทียมเข้าไปเลยค่ะ ผัดกระเทียมพอให้หอมแหน่จักหน่อยมี กลิ่นหอมขึ้นมาในเหลืองๆจักหน่อยนะบ่ต้องให้ผัดจนไหม้นะคะเด้อเดี๋ยวถ้ากระเทียมไหม้ก็จะเฮ็ดให้มันมีรสขมเนาะค่ะ นี่ค่ะประมาณนี้ แล้วเราก็นำไก่มาใส่เลยค่ะ ไก่ที่มีเราก็ใส่ไปเลยเนาะ ไก่นี่ล้างเรียบร้อยสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะเด้อ ผัดเลยค่ะ แล้วก็ใส่เกลือไปจักหน่อยเนาะค่ะเกลือนี่เพื่อว่าให้มีรสชาติของ ให้ มีรสชาติเข้าไปในเนื้อไก่ ใส่จักหน่อยบ่ต้องใส่หลาย สังเกตว่าเราจะเห็นนะคะเนาะเห็นมันจะมีหนังไก่มีมันไก่ แล้วก็พี่หวานน่ะมักกินหนังไก่ให้มันกรอบๆเวลาเราผัดจั่งซี้ก็เลยแบบว่า เออผัด เราผัดเราลวนให้ให้เนื้อไก่กับหนังไก่นี่กรอบสุกดีก่อนจั่งซี้นะเนาะมันจะมันของไก่นี่ก็จะได้ออกไปนำ ก็ เดี๋ยวเนาะค่ะเนาะก็เราจะผัดจะลวนจั่งซี้ไปเรื่อยๆก่อนจนกว่า อ่าไก่เริ่มจะสุกเริ่มจะนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาค่อยมา เฮ็ดตามขั้นตอนต่อไปเนาะค่ะเนาะทุกคนเนาะ เห็นไหม เนื้อไก่จะเริ่ม เริ่มเหลืองแล้วนะคะแต่เราก็ไม่ถึงขนาดว่าเนื้อไก่แข็งนะแต่พอให้มันกรอบๆนิดนึงแล้วก็ หนังไก่อะไรประมาณนี้ก็ให้เขากรอบๆเห็นไหมคะ หนังไก่ก็เริ่มกรอบแล้วก็เออน้ำมันก็ออกเยอะแล้วเดี๋ยวเราก็ตักพักไว้ก่อนเนาะ ไทยปนลาวด้วยค่ะเด้อลืมข้าวบางที่ก็เว้าไทยบางที่ก็เว้าลาว เราขอตักก่อนนะคะ ไฟแป๊บหนึ่งปิดไฟก่อนก็ได้ นะคะเนี่ยน้ำมันที่เหลือเนี่ย หรือที่เราทอดไก่ออกมาเดี๋ยวอันนี้จะไปทำกระเทียมเจียวนะคะ เราไม่ต้องได้ทิ้งนะคะ โอเคค่ะทุกคนแล้วก็เราก็มาเริ่มผัดผัดพริกแกงเลยแล้วก็จะน้ำมันกับน้ำมันที่อยู่ในหม้อในกระทะเราก็เหลือเราไม่ล้างนะคะเราก็ใช้น้ำมันเก่าที่อยู่ในหม้อที่ผัดไก่เมื่อกี้เนี่ยนะ ผัดเลยเดี๋ยว เราไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะใช้ไฟปานกลางนะคะ ใส่พริกแกงเข้าไปเลย ผัดพริกแกงพอให้เหลืองนะคะ อันนี้ใช้พริกแกงเผ็ดนะคะพริกแกงเผ็ดบ้านเฮานะคะ ที่ซื้อตามอ่านี่เนาะ วันนี้จะตัดสินใจพูดลาวหรือพูดไทยดีนี่ค่อยกันลืมละ เติมน้ำจักหน่อยเพราะบ่ให้นี่เนาะ เติมนิดนึง พอพริกแกงเริ่มเดือดแล้วก็เอา ใส่ผักเลยค่ะ ผักนี้ก็จะมีถั่วกับแครอทเนาะค่ะเนาะอันนี้ถั่วกับแครอทก็เป็นผักที่แบบชนิดแข็งเราก็สามารถผัดได้เลยนะคะนำไปผัดร่วมกันเลย ใส่ผักหลายๆค่ะได้วิตามินดีเนาะ ได้วิตามินนะไม่ใช่วิตามินวิตามินดีวิตามิน ของร่างกายนะคะทุกคนเนาะ ผัดผักเข้าไปเติมรสด้วย น้ำปลาหนึ่งช้อน <coughs> อืมกินพริกแกงไหม ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อน ซอสปรุงรสหนึ่งช้อน แล้วก็ น้ำตาล หนึ่งช้อนนะคะเด้อ แล้วก็ผัดผัดจน จนผักสุกอะค่ะ จนผักสุกแล้วเราก็จั่งค่อย ตรงที่ปรุงอะอย่าลืมเด้อค่ะว่า ตอนที่เราเอาไก่ไปรวนน่ะ ไก่ไปผัดน่ะ เราได้ใส่เกลือเข้าไปแล้ว ก็อย่าลืมว่าการใส่เครื่องปรุงเข้าไปเนี่ย มันอาจจะเฮ็ดให้เค็มก็ได้ แต่ถ้าเค็มน่ะมันแก้ยาก แต่ถ้าเราเฮ็ดให้จางไว้ก่อนนี่มันสามารถเติมได้เนาะค่ะเนาะ เออ แต่พี่หวานใจก็คำ พี่หวานก็คำนวณแล้วล่ะว่า เออ จะจะพอดีก็เลยใส่ประมาณอย่างละช้อนช้อนเข้าไป ปิดฝาด้วยค่ะ อบผักจักหน่อยให้ผักได้มีความแบบเออ อบจักหน่อยเนาะ ช่วงที่รอผักสุกขอตำกระเทียมเพื่อสิเฮ็ดกระเทียมเจียวก่อนนะคะเนาะ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เรียบร้อยค่ะ เห็นบ่ เวลาว่างให้เป็นประโยชน์รอผักสุกตำกระเทียมไว้เดี๋ยวจะเจียวกระเทียมเนาะค่ะเนาะ น้ำมันไก่ที่เหลือ ขอเช็คดูก่อน โอ้ สุกดีค่ะ แต่บ่ได้หมายถึงว่าสุกจนเปื่อยนะ ก็ให้ผักสุกกำลังพอดีนะคะเนาะ เดี๋ยวขอดูก่อนว่าสุกเรียบดีไหม อืม ถือว่าชิมไปในตัวเลย รสชาติผักกำลังพอดีค่ะ พอดีละ <coughs> ใส่ต้นหอมเข้าไปเลย อันนี้เมนูทุกอย่างนี่จะเป็นเมนูที่มีในตู้เย็นนะคะเด้อ อันใดที่บ่มีเราก็ บ่จำเป็นต้องใส่ บ่แม่นว่า เออ ถ้าบ่มีบ่แซ่บบ่กินบ่แม่น คือแบบว่าทุกอย่างที่ในมีในตู้เย็นเราก็ ใส่เข้าไป ใบมะกรูดก็บ่มี เพราะว่า ว่าจะไปซื้อของก็ยังบ่ทันได้ไปอะ ของไทยเนาะค่ะเนาะ เราก็มันว่าสิไปได้ทุกมื้อ วัตถุดิบทุกอย่างเราก็ต้องตระเตรียมไว้ ประมาณนี้แหละค่ะ แล้วก็ใส่ไก่เข้าไปเลยค่ะ ไก่ที่เราผัดไว้เนาะ บ่ต้องผัดโดนเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าไก่นี่มันสุกแล้ว ผัดให้เข้ากับพริกแกงพริกหยังก็พอแล้วค่ะ ขอชิมมึงแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ชิมนิดหน่อย ชิมผักนี่ล่ะ เพราะว่า แซ่บแล้วแซ่บแล้วพอดีแล้วโอ้แต่ว่า ว่าสิบ่กินเผ็ดเด้ก็ยังเผ็ดคือเก่าอยู่ โอเคค่ะทุกคน ไก่ผัดพริกแกงนะคะนี่นะคะทุกคน เดี๋ยวขอเวลากินข้าวก่อนนะคะหิวข้าวแห้งแห้งตอนนี้ ได้แล้วค่ะ มาเลย มื้อนี้เมนูของพี่หวานใจก็คือไก่ผัดพริกแกงเนาะค่ะนะ นี่ประมาณนี้แหละค่ะ อยากให้ทุกคนเห็นว่า เออ อืม ลองเฮ็ดเบิ่งเนาะค่ะเนอะเป็นเมนูง่ายๆเนาะ โอเคค่ะ ไปไปกินกัน